สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายพร้อมจัดส่งหนึ่งรายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นรถไถนะคะแท็กเตอร์นะคะยันมานะคะ EF 494T คันนี้เป็นแท็กเตอร์ขนาด 49 แรงม้านะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ คู่ตัวจากค่ายยันมานะคะ ส่วนด้านหลังทางร้านนะคะ แถมเป็นผานใหม่ CMT ให้นะคะ เป็นเกาะเป็นผานใหม่จากค่าย CMT ให้6ใบ24 นะคะ คันนี้นะคะปลายทางอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ ปลายทางอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ ลูกค้าเดินทางมาทดลองขับสินค้าที่ร้านและก็วางมัดจำให้จัดส่งนะคะ จัดส่งออกเดินทางจากร้าน 14 ตุลาคม 2566 นะคะ เลิกเข้าบ้านลูกค้าก่อนเที่ยงวันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นพันใหม่จากค่าย CMT เลยนะคะ ลูกค้า สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ลูกค้ารอรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์คันงามคันนี้เข้าบ้านได้เลยนะคะอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ จะส่งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ